ซาวเสียงมาเนี่ย เอานะเตรียมตัวนะ คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย สวยแล้วยังน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวยจะชมแมวที่ไหน ชายคนใดที่มองผ่านตาเป็นเพราะวาสนาเขาไม่มีถูกไหม ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันยากตรงไหนแค่สวยไปวันวัน อ้าว สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ ต้องแซวรู้ตัวนะเธอ ขนาดแม่ใช้เน็ตฟลิกสิบเมกยังเด็กสิบเอ็ดเพราะเราเด็ดเกิน หนุ่มไหนชอบก็เชิญจีบเอาเลยจ้า สวยกว่านี้จะมีอีกไหม ตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคน แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้หัวอกเดียวกัน เอาไปเลยพวกนี้ ตัวจริงไม่ต้องบอกหรอกนะนั่นก็เป็นเพราะว่าเราไม่ใช่หนังสือ คนอื่นสวยด้วยแอปมือถือแต่เราน่ะหรือสวยแบบของแท้ ใครสิว่าบ้านนอกกะซาเอาคนชื่อว่านางฟ้านรกแหก ใครบุรีมากันแล้วแต่โนสนโนแค่ อะไร ตัวแม่สยา ตกใจขนาดนั้นเหรอตัวแม่เนี่ย
สวยสวยสวย
อาจารย์สลาว
เจี๊ยบหน่อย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 
นาฬิกาสวย สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ ต้องแซวรู้ตัวนะเธอ ขนาดแม่ใช้เน็ตฟลิกสิบเมกยังได้สิบเอ็ดเพราะเราเด็กเกิน หนุ่มไหนชอบก็เชิญจีบเอาเลยจ้า สวยกว่านี้จะมีไหม อ้วน ตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวย อยากเป็นคน แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ หนูก็ไม่อยากเป็นคนสวยนะทำไมหน้าตามันปฏิเสธไม่ได้ นี่แหละค่ะถูกใจมากเลยขอบพระคุณนะคะ
ครับผม
จากร้านไหนคะเนี่ย
ฮะ
ยาดมนะคะ
ยาดมอ๋อครับผม มาได้เลยนะครับตอนนี้ของฟงของฝากนะครับ
นี่นี่นี่สบายแล้วเราเย็นนี้สบายแล้วแกะแกะให้แน่นอน
อ่า อ่า
สีสมสีสมเด้อ
อ่า มา
นั่นก็คืออะไรบ้างคะ น้ำลำไยค่ะจากร้านไหนคะเนี่ย
ครับผม
น้ำลำน้ำผลไม้นะเดินไปเจอเลยนะ
ครับ
กระเพาะปลาตีใหญ่
อ่า
อร่อยสุดในโลกเลยนะคะ
พ่อไป ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะเอาละเอาละ ได้เลยจ้ะเอาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสามสองหนึ่งขอบคุณนะคะ
ครับ
และนี่คือ นะคะเพราะว่านี่หนูดูแล้วดูทรงแล้ว
ใช่
ถ้าเอาไว้แต่ต้นโชว์เนี่ยกลับบ้านกันไปนานแล้ว
อ่าเพราะฉะนั้นขยับไว้ท้าย
นะคะ ไม่ได้เอาไว้ท้ายโชว์
แล้วก็ ตอนนี้นะครับพี่ๆก็ไปเดินจับใจใช้สอยได้เลยนะ
ไม่มีไม่ใช่ ก่อนจะไปเพลงว่าวเนี่ยมีเพลงมาฝากอีกเยอะแยะมากมายรวมถึงวันนี้อย่างที่ได้ฟังรับชมสดับรับฟังกันไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นงานเพลงช้าๆ
ครับ ฮะ
หรือว่าจะเป็นเพลงผลงานสนุกสนาน
ครับ
นะคะหรือจะเป็นเพลงเก่าๆนะคะ
อ่า
และวันนี้มีเพลงใหม่ล่าสุดมาฝากด้วยมีใครฟังเพลงใหม่ล่าสุดของมีนตราที่ร้านแล้วบ้างคะ จริงหรือเปล่า จริงเหรอชื่อเพลงว่า โอ้ยเขาฟังจริงด้วยดีใจจังเลยมึงแง
ครับผม
วันนี้เอามาลองให้ฟังกันนะคะเป็น เอ่อเวทีที่เท่าไหร่เวทีที่
สี่
เวทีที่สี่ที่ร้องก็ยังตื่นเต้นอยู่เลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ ตอนนี้เพลงนี้ปล่อยมาได้ประมาณแปดวันเดินทางสู่สองล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ฟังแล้วก็ชื่นชอบเพลงนี้นะคะ
ครับ
ก็ หากใครที่ได้ฟังแล้วแล้วร้องตามกันได้วันนี้อยากจะชวนทุกคนมาร้องเพลงนี้พร้อมกันให้ชื่นใจสักหน่อยนะคะเพลงนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาจากความตั้งใจที่หนูเองอยากจะส่งมอบกำลังใจผ่านบทเพลงนี้ให้กับทุกท่านนะคะอ้างอิงจากความรู้สึกของตัวเองนะคะที่ ในเวลาส่วนใหญ่ที่เราทำงานเนาะสู้งานนะคะ ทำงานหนักเลย แล้วจริงๆแล้วมันจะมีมุมหนึ่งมุมเล็กๆของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะที่ เราก็มีมุมที่เรารู้สึกเหนื่อยรู้สึกแบบเหงาอะไรเงี้ยเหมือนกันต้องการกำลังใจคิดเล่นๆว่าเออถ้าได้กลับไปที่บ้านอะไรเงี้ยกลับไปที่ บ้านเราที่ต่างจังหวัดไปเติมกำลังใจไปนั่งกินข้าวกันกับครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะแบบพร้อมหน้าพร้อมตาก็คงจะมีความสุขแล้วก็เติมกำลังใจได้อย่างดีอะไรเงี้ยค่ะก็เลย ย่อความรู้สึกนะคะย่อภาพเหล่านั้นเข้ามาไว้ในเพลงนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าวันนี้มีคนไกลบ้านอยู่เยอะไหมคะคนไกลบ้านอ่านะคะ เอาเป็นว่าเพลงนี้ค่ะ หวังว่าทุกคนที่ได้ฟังเพลงนี้นะคะจะได้ มีกำลังใจมากขึ้นเนาะนะคะ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าฟ้ายามแลงนะคะ เชิญรับฟังค่ะ ปลายฟ้าในยามแลงเจือด้วยสีแดงแต้มแต่งด้วยแสงอ่อน สกุณาบินคว้างคืนคอน คล้ายเราตอนแรมร้อนคืนเฮือน ถิ่นฐานคืออ้อมกอดของพันผู้ขึ้นหอดคำหักที่พลอดให้ได้ฟังชุบชีวิตที่เพมาเป็นกำลัง หัวใจ เติมไฟให้มีแหง เพราะเมื่อยามยำคำบนทางฝันช่างไม่เคยงดงามมีเพียงความเดียวดาย แต่ความเหงาท่ามกลางควันของเมืองใหญ่ เสียงหัวใจยังครวญคะนึงโหยหา จากมาไกลเท่าไร ใจยังไกลถิ่นกลิ่นไอดินยังโชยพัดมา นับระวันได้กลับ ไปซบสายตา เมื่ออาทิตย์รำลา คงได้เคียงบ่าเบิ่งฟ้ายามแลง ปลายฟ้าของฝั่งนั้น เป็นจังใดบ้างอ้างว่างคือกันบ่ โชคชะตากันขวางทางพอ ต้องสู้ต่อเพื่อคนต้นทาง ถิ่นฐานคืออ้อมกอดของเพิ่นผู้ขึ้นฮอดคำหักที่พลอดให้ได้ฟังชุบชีวิตที่เพมาเป็นกำลังหัวใจ เติมไฟให้มีแหง เพราะเมื่อยามยำคำบนทางฝันช่างไม่เคยงดงามมีเพียงความเดียวดาย ตาความเหงาท่ามกลางควันของเมืองใหญ่เสียงหัวใจยังครวญคะนึงโหยหา จากมาไกลเท่าไร ใจยังใกล้ถิ่นกลิ่นไอดินยังโชยพัดมา นับรอวันได้กลับ ไปสบสายตา เมื่ออาทิตย์รำลา คงได้เคียงบ่าเบิ่งฟ้ายามแลง นับรอวันได้กลับ ไปนั่งอิงซบบา มองอาทิตย์รำลา คงงามตาน้องฟ้ายามแลง ฝากเพลงฟ้ายามแลงด้วยนะคะมีแผ่นเสียงให้เล่นในดังดังดังขึ้นต้นด้วยรักอ่ะ
อ่ะโอเคโอเคโอเค
พี่พี่รู้ไหม หนึ่งสองสาม อ่าเขาได้เลยเห็นไหมหน้าเวทียังรู้เลย
เนี่ย เอางี้เอางี้เอางี้คนที่รู้เนี่ยผมรู้เลย
ค่ะ โอเค ฮะ
อายุไม่ต่ำกว่าสี่สิบแน่
แหม เราก็ทำท่าไม่รู้ไปงั้นแหละเราอะเขินนายอะสินะคะเพลงนี้ เป็นเพลง
เฮ้ยมือกีตาร์ขึ้นได้ด้วยเหรอ เอาซะหน่อยพี่จอร์จพี่จอร์จ
เป็นเพลงที่หนูก็ชอบเหมือนกันนะคะ
จริงๆเพลงนี้พินขึ้น
จริง เพลงนี้
พี่ออนเขาเขาใช้พินด้วยเหรอสมัยกัน มาโอเคได้ครับได้ครับ
พี่อ้อนมีพินด้วยเหรอเพลงนี้ เหรอพี่อ้อนเวอร์ชั่นพินขึ้นเหรอโอเคโอเค ลองดูนะคะไม่เคยร้องเลยอะ ลิสต์เพลงเช็คอายุมากเลยนะคะ จากกันจึงรู้ความจริง ไม่มีแล้วใคร ที่จะรักฉันและจริงใจ เทียบเท่าเธอได้เลยคงไม่มี กลับมาเพื่อทวงคำสัญญา จากคนคนหนึ่งซึ่งเคยรักกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมากับฉัน เธอไม่มีวันทอดทิ้งให้ฉันเดียวดาย อยากให้เธอรู้ว่าฉันคิดถึงเธอที่สุด อยากให้เธอรู้ว่าฉันยังรักเธอที่สุด รักเธอไม่มีวันหยุด พูดจากสุดลึกสุดใจ อยากให้เธอรู้ว่าฉันยังรักยังรักเธอ แต่ตอนนี้เธออยู่ไหน รู้หรือไม่ว่าฉันต้องการ แต่ตอนนี้เธออยู่ไหน รู้หรือไม่ว่าฉันยัง รักเธอ บังเอิญมากเลยอะค่ะบังเอิญฟังกับแม่ไม่ต้องดูเนื้อเพลงสักท่อนเดียว
บังเอิญว่า เดี๋ยวก่อนนะ
ฟังฟังพอแม่เลย
เดี๋ยวก่อนนะ
ค่ะ
คือนักดนตรีเนี่ย
ค่ะ
ยังต้องเปิดคอร์ดเลย นักร้องเนี่ยไม่ต้องดูเนื้อเลย
ไม่ใช่เพลงโปรดแม่แม่ฟังบ่อยค่ะก็เลยร้องได้จบเพลงนะคะรักเธอไม่มีวันหยุดนะคะเอาล่ะมาถึงงานเพลงนี้
อ๋อครับผม ฮะ ไปเลยเหรอ
ไปด้วยตัว
ฮะเอาเหรอโอเค
ทำไมคุณจะอยู่ถึงห้าทุ่มจริงๆเหรอ
เปล่าเห็นแบบ
คุณจะไปอย่าไปท้าทายพี่ๆเขานะเขาอยู่ได้นะถึงห้าทุ่มน่ะ
อ๋อโอเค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 
ของกงของกินเครื่องดื่มอะไรเขามีขายครบนะงานนี้บอกเลยนะ
โอเค
นะคะ ผลงานเพลงนี้ค่ะคิดว่าหลายๆท่านนะคะเฝ้ารอคอยกันนะโชว์ตลอดทั้งโชว์นี้นะคะเพราะฉะนั้นเพลงนี้ค่ะชวนทุกคนร้องด้วยกันดังๆเลยนะคะ ว้าวค่ะ ผิดที่ฉันไปหลงรักเธอ ผิดที่เธอมีใจให้ฉัน ผิดที่เราสองคนรักกัน แต่เธอนั้นยังมีเจ้าของ เธอคือรักที่ลมพัดมา ช่วงเวลาแค่เพียงสั้นๆอีกไม่นานก็ต้องเลิกกันกับความรักที่ไม่มีวันจะได้ครอบครอง ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยลอยละลอยให้ความรักพัดพาฉันไป ตัวฉันเป็นมันเมากระดาษขึ้นมาสูงก็เลยลำบาก เริ่มจะหนาวหัวใจ ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยลอยละลอยว่าวตัวน้อยจึงลอยลงไป ตอนนี้ดูมันมีความสุขแต่ก็รู้สักวันคงเจ็บ ไม่ยับยั้งชั่งใจ ก็มันรักไปแล้วจะให้ทำเช่นไรไม่มีทางที่ย้อนให้ฉันกลับไปเริ่มใหม่ ถึงวันที่ต้องเจ็บ ฉันต้องทนให้ได้ ผิดจริงๆก็รู้แต่ไม่ยอมตัดใจ ก็มันรักไปแล้วจะให้ทำเช่นไรปล่อยไปตามหัวใจทั้งทั้งที่รู้ไม่มีจุดหมายอยู่กับรักที่เป็นดังความฝันรอคอยวันแตกสลายและสายลมฝน ฉันก็ตกลงมาตาย ฟังเสียงทุกคนพร้อมกันจ้า ทุกคนปล่อยให้ ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยลอยละลอยว่าวตัวน้อยจึงลอยลงไป ตอนนี้ดูมันมีความสุขแต่ก็รู้สักวันคงจะ ไม่ยับยั้งชั่งใจ ก็มันรักไปแล้วจะให้ทำเช่นไรไม่มีทางที่ย้อนให้ฉันกลับไปเร ไหม ถึงวันที่ต้องเจ็บ ฉันนั้นทนไม่ได้ ก็จริงๆก็รู้แต่ไม่ยอมตัดใจ ก็มันรักไปแล้วจะให้ทำเช่นไรปล่อยไปตามหัวใจทั้งที่รู้ไม่มีจุดหมายอยู่กับรักที่เป็นความฝันรอคอยวันแตกสลายและสายลม ฉันก็ตกลงมาตาย โลกตัวน้อยที่ลอยสู่ความฝันรอคอยวันแตกสลายและสายลม สุดท้ายก็ตกลงมาตาย ช่วยกันร้องนะคะ ฝากเพลงว่าวด้วยแล้วก็ฝากเพลงใหม่ด้วยฟ้ายามแลงนะจ๊ะ โอ้ย นี่แหละนี่แหละ
ยังไม่หมดครับ
ขอบพระคุณครับ นั่นคือ ผัดหมี่กุ้งสดมหาชัย ขอบคุณคร
คัรับ
บ ขึ้นไปอยู่ไกลเธอเดี๋ยวดิ อันนี้
ฮะ อันนี้อะไรฮะ
เส้นหมี่พี่ไม้พร้อมน้ำปรุงจากตราลุงนายเหรอคะขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ ปลาทูเราก็ยังไม่ได้นะตอนนี้ ผมก็นึกว่าจะมาอยู่
วุ่นวายแต่กับปลาทูอยู่นั่นแหละเนี่ยวันนี้อยากได้ขนาดนั้นเหรอ
ไม่ใช่
อยากได้ปลาทู
อ้าวรับรางวัลหน่อยครับรับรางวัลหน่อยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ อ๋อ ขอเพลงนี้
ครับ
หนูเพิ่งมาใช่ไหมลูกใช่เพิ่งมาใช่ไหมคะ แสดงว่ามาไม่ทันเพลงวันที่ได้คำตอบใช่ไหมโอเค หนูร้องเป็นปะ ร้องเป็นไหม
เอางี้เอางี้อ่ะเอาเอาไมค์ลุงไปร้องคู่กับพี่มิน
อ่า ผู้ยอมเป็นลุงว่ะงานนี้ งานนี้ยอม ไม่ต้องพี่หรอกไม่ทันแล้วลุงแล้วแหละ โอเคลุงขึ้นมา อนุหันหน้า อะไรนะคะ ไม่เป็นไรค่ะหนูหันหน้าไปหาท่านผู้ชมโอเค ท่อนฮุกเลยนะลูกนะ แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร
แต่สุดท้ายฉันไม่เป็นอะไร
วันนี้ยังรัก
มากกว่าเดิมด้วยซ้ำไป
เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้ นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ เรานั้นได้คำ ตอบ เสียงปรบมือให้หลานหน่อยค่ะ ขอบคุณนะคะ เฮ้ยนี่อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป รับเงินรางวัลจากลุงวิชิตหน่อยลูก
ครับ แต่สุดท้าย
โอ้ย
เผื่อได้เผื่อได้ โอ้ยังไม่ได้
แกเอามาสักพันนึงให้แกให้ ให้มันจบจบไปดิขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับผม มาส่งท้ายกันสักหน่อย
จ้า
ครับ
ต้องไปแล้วเหรอ ยังอยากอยู่อยู่เลยอ่ะ ส่งท้ายไปนี้นะคะชวนทุกคนลุกขึ้นมาเต้นแรงกับหางตัว ชาเธอนั้นตัวเฮาเฮาสิเผาบ้านเธอเด้อตัวเฮาก็ให้ไอจีลงเฟซชื่อจะลงทั่วลงบ่ฝืนเด้อเด้อเธอชาเธอนั้นตัวกันละขอให้เป็นมันจอยเด้อถ้าจะโหชีวิตน้อยน้อยให้ซอยฮักเดียวใจเดียวเข้าใจบ่หากตัว ฮักฮักฮักเธอแห่งกูทวิตเตอร์เทรนหนึ่งของโลกคนใดฮักฮักฮักเธอแห่งกูการบินไทยฮักหลายกว่าฟ้าคุณเด้ฮักฮักฮักเธอแห่งกูสึนามิที่เกิดขึ้นในทะเลฮักฮักฮักเธอบอกกับใจพร้อมเปโอนไว้ให้เธอเลยล่ะ เห็นผู้สาวงามงามเย็นน้ำอยากขึ้นน้ำใด อยากจะเหม็นชิวไหลพอดไปไปทั่วทีบนะ หูจะตัวใจเฮาบอดีคือจังหน้าตา หักแต่เฮาคนเดียวก็พอแล้ว เออเออ อย่าคิดได้คือ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
ตัว บ่สันตายแท้ละเธอทุกคนถ้าเธอนั้นตัวเฮาเฮาสิเผาบ้านเธอเด้อตัวเฮาก็ให้ไอชีลงเฟซชื่อถ้าลงชั่วลงบ่เปิดเด้อเด้อเธอ ถ้าเธอนั้นตัวกันละคอยเป็นมันจอยเด้อถ้าหัวชีวิตน้อยน้อยให้ซอยฮักเดียวใจเดียวเอาใจบ่พอตัว ห้ามตัว ห้าม โอ้ยรับช่วยกันอะอ่อยไม่ไหวแล้วจริงๆไม่โดนจะจริง
แทบจะตายคนหวยเราที่ไม่ได้ตัวนะจ๊ะว่าเธอสวยรู้อยู่แล้วทุกตัวเธอไม่ใช่ป่วย
Number one ก็ต้องเป็นเธอไม่ได้อวย ก็มันไม่ได้ไม่มันเลยแน่ขอโทษเธอไม่ดีกันแต่แค่ให้อภัยกันได้ไหม คงจะดีเหลือเกินอย่า หักหักหักเธอเพราะคนว่ากูก็ร้องไห้ได้สู้ยากหักหักหักเธอเพราะคนว่าในหนังตายแท้กันได้พุ่นเด้ เสียงเราทั้งหมดทั้งตอบได้แค่ หักแล้วแท้แท้ลง เออ อย่าคิดอย่าคิดตัวกันนะเพราะสันตายแท้ เธอเธอ ถ้าเธอนั้นตัวเฮาเฮาสิเผาบาเธอตัวเฮาก็ให้ไอ้ที่ลงเป็ดจะลงทั่วลงบ่เกินเด้อเธอเจอ ถ้าเธอนั้นตัวกันละขอให้เป็นหักจอยเด้อถ้าหัวชีวิตหน่อยหน่อยให้ซอยหักเดียวใจเดียวเข้าใจบ่เอาฮะ ทิ้งท้ายด้วยเพลงนี้นะคะ วันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ สมุทรสาครเอ็กซ์โป สองพันยี่สิบห้า ที่เราได้มาเป็นส่วนหนึ่งของความสุขในวันนี้ค่ะ พบกันในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ส่งเสียงดังๆให้น้องมีนตาที่รายหนึ่งทีหน่อยแล้ว ส่งเสียงให้พวกเราด้วยอย่าอย่าอย่าเด้อแบร์แล้วก็ทีมงานทุกคนแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณอีกรอบอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับผมไว้มี